ความคู่จิ้นยังฟินอยู่ นายใบเฟิร์นพาเรตติ้งสร้อยสบันงาพุ่งได้อีก เรตติ้งสร้อยสบันงาละครพีเรียดฟอร์มเยี่ยมของทางช่อง 3 ยังพุ่งขึ้นได้อีก หลังเรื่องราวเริ่มเข้มข้นถูกจริตคอละครขึ้นเรื่อยๆ โดย EP 5 ซึ่งเป็น EP ล่าสุดที่ออกอากาศไปเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ฟันเรตติ้งไปที่ 2.8 เรตติ้งเฉลี่ยขยับขึ้นไปที่ 2.46 เรียกว่ามนต์เสน่ห์คู่จิ้นนายใบเฟิร์นยังมีขลัง บวกกับเนื้อเรื่องเข้มข้นและกลิ่นอายละครพีเรียด กระโปรงสุ่มของช่อง 3 ที่ตราตรึงผู้ชม เชื่อว่าถ้าบทละครยังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ น่าจะพาเรตติ้งขึ้นตามได้ไม่ยาก แฟนๆ มารอลุ้นส่งกำลังใจกันค่ะ